ลงทายเป็น
เรือผมกับทีมงานครัวอนาถาครับ มาวันนี้มาดูเสี่ยอัด เสี่ยอัดเลี้ยงหัวหมูครับ นี่ อยู่ป่าหอมป่าผักชีครับ ไข่หอมได้เท่าไหร่เสี่ยอัด
ให้30,000
โอ้ไข่หอมได้เป็นล้านเขาบอก ชีตัวเหล่ได้30,000ว่ะ นี่ครับป่าหอม เสี่ยอัด ไข่หอมได้เป็นล้านบอกเขา30,000ว่ะ ชีเหล่เขาเลย
มักมาสาหัสหรือ
เลี้ยงหัวหมูครับนี่หัวหมูงามๆสวยๆ เลี้ยงปลาเถาเจ้าที่ เราไห ใหญ่ อันนี้ สี่ถังนะครับ เพราะว่า ทูบจะหมดดอกแล้วเนาะ
ใช่
นี่ผลไม้ครับผลไม้รากไม้ สองหัวเนี่ย
เลี้ยงกระบาลหัวนะ
อ๋อกระบาลนี้หัวนะครับอันนี้เรื่องอยู่ทุ่งครับอยู่สวนผัก
ทำหวาน
นี่ของหวานอันนี้ส่งทางครับส่งทางพ่อเฒ่า ให้ไปเลี้ยงมาเลี้ยงช้างเลี้ยงมา หัวให้พ่อเฒ่าเลี้ยงช้างเลี้ยงมาครับ นี่น้ำจิ้มสองรสด้วย เป็นไง นี่น้ำหวาน หวานเจี๊ยบน้อง อันนี้น้ำจันน้ำจัน ขาดไม่ได้ครับน้ำจัน เดี๋ยวตังให้พ่อเฒ่าครับ หมากพลูยาสูบ มีครบทุกอย่างครับ
ไป
มาอันนี้ ขอให้พ่อเฒ่าไปเลี้ยงช้างเลี้ยงม้าครับ ต่อเจ้าที่ ไป ตามจานนัดไป
นี่ครับ
โอเค นี่ สวนผักชีครับป่าผักชีแต่ว่าถอนไปแล้วนะครับเนี่ย ถอนไปแล้วแต่ว่า มันก็ยังเหลือ แต่ว่าต้นน้อยๆมันก็เหลือไว้ครับต้นใหญ่ก็ถอนขายไปแล้ว อันนี้ก็ป่าหอม นี่ก็เป็นป่าหอมครับรอยถอนไปแล้ว
ตัดหัวหมูอ่ะ
ตัดให้หมดตัว
นะ ตัดหมู หัวนี่
เออตัดให้หมดเถอะ
ได้ยินดู
นั่นสีสังเนี่ยดำกันหมดแล้วถอนกันหมดแล้ว
โอ้ยไอ้น้ำมันดำให้ดู
บรรยากาศทุ่งนาครับ ตอนเช้า
หวานไปไหนเนาะกองอยู่ มาสิ
อืม
มันไม่หมาเราต้องตั้งตะเทียนเลย
อืม
มา เดี๋ยว เล่ครับ
ติดตีไก่หรือว่า
แบ่งกันกิน ให้แจกกันครับ
ทำติดตีไก่มันก็ไม่ได้มาดู ดู
หัวใหญ่ดีแท้
เกม ดูเกมครับ
เอาไปกินกับกระท่อมกันแน่ นี่ เอานี่
อืม
ตรงนี้ต้อง
มันพริกเนี่ยจะบุกหมดละ
ดำจักบวกดู
นี่ ผลไม้ด่ะ
เอาน้ำจิ้มมาไหม
นี่น้ำจิ้มถุงนี่
ดำนั่นก่อนนะ
นี่มีด
เหลือไปเทออกนึกเวียดน้ำจิ้มกู
เอานี่ช่วย
อืมโอ้โห โอ้โหป้า
นี่มีดฟังนี่
มีด
นี่มีบ้าง เดี๋ยวอย่างนี้เนี่ยดำหมดเลย
ดำมาเลย
เกี่ยว เกี่ยว
เกี่ยวได้มา
เปิดแต่ฝาให้เนี่ยป้าเต่า
นี่
นั่นเลย
ให้แล้วเนี่ย
เดี๋ยว
ให้เงาะเนาะ
สีสั่งไม่โลกหนึ่ง
ให้เงาะน้อยเจ้า
ถือได้อีกตัวครับ
โอ้
ดำก่อนครับ บับ จวด
บางทีเอาปุ๋ยจะมาถอดไม่รู้มันนี่ใครมาลดน้ำหวานใส่ปุ๋ย
เดี๋ยวบางทีแอมพอดีเลยนะ
แต่ก็บ้านไง ยำหมูเราเย็น
เจ้าเว้ย ไม่เป็นนะแค่
นะ ยำหมู
ยำเย็นเลย
ไม่สองหัวน่ะก็บ้านด่าหัวหนึ่ง
เอายำตอนเย็นกันไหน
น้องหัว
ยังก็บ้านด่า
อืม
มึงได้ตั้ง17,000เนี่ย
นะ
เนี่ย
ได้30,000
ไรละ30,000ก็70,000หรือว่าโอ้60,000
60,500 30,500
โอ้35,000จ้ะ
ก็ไล่นึงอ่ะ
อืม ก็เป็น60,000
61,000
61,000
โอเคครับเก็บผักชีไปแอม
แต่วิธีปุ๋ยถอนให้แล้วก็ได้พัน วันละพันกว่า
อืม ร้อยไม่ใส่ปุ๋ยอีกเนี่ย
ใช่ดิ
อืม
แต่ที่รดน้ำแบบนี้
โอเคครับผม